ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆ ไม่ยอมโคจรั
สวัสดีคร บ
หมุนไป
ครับผมซีดีเดอะสตาร์10ครับ
ครับกั้งซีดีเดอะสตาร์10ครับกั้งซีดีเดอะสตาร์กั้งซีดีเดอะสตาร์
KangCD เดอะสตาร์
แต่ดาวไหนๆมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลย เมื่อดาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกั้งซีดีเดอะสตาร์10
การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจ
เป็นไง inner ก็ดีกว่า เดี๋ยวเธอเฉียวฟางเฉียวเฉียวเฉียวฟางกันสาวเฉียวใส่ เฉียวเฉียวโซเช้าเฉียว
โชว์เช้าเชียวเลดี้เฉียวเฉียวตอนเช้า
แต่ว่าซีดีพูดอะไรก็ไม่รู้นะชงฟังชงฟังเฉียวเฉียวฟังเฉียวเฉียวเฉียวฟัง
มีเชื้อจีนไงครับมีเชื้อจีนมีเชื้อจีน
ไอตีน้อย
จีนเปีย โชว์เช้าเฉียวอะไรนะ
เฉียวเฉียวตอนเช้า
อ๋อ วาไรตี้เฉียวเฉียวตอนเช้า
โชว์เช้าเฉียว โชว์เช้าเฉียว
โชว์เช้าเฉียว
โชว์เช้าเชียวเลดี้เฉียวเฉียว
โชว์เช้าเฉียววาไรตี้เฉียวเฉียวตอนเช้า
อะไรเนี่ยมาชงชาฟองเชียงฟองชาฟองฟ้ามากเลยครับใช่ซีดีอะไรเงี้ยท่าเขาเยอะเขาชอบท่ายากครับแบบ เงี้ยอะไรเงี้ยยากไป
ก็เพราะคนท่าไม่เยอะแหม
จ้ะ
พอจะซี่ไหม
อย่างสุดสัปดาห์จะเป็นแบบว่าแนวแบบว่าเพ้อๆแบบ
เหนื่อย
เหนื่อยเออ
เหนื่อยๆแบบ ซึ่งซีดีถนัดมากปากอ้าน้ำลายไหลตลอด
อันนั้นเขาเรียกเอ๋อครับไม่ใช่เรียก
อ๋อเหรอครับ
ล่าสุดพี่ก้าวเป็นไงบ้างครับเข้าห้องอัดไปเพลงแรก
ครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้น ดีดีดีทำงานดีทำงาน
ถามไง
อ๋อครับผมก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแล้วก็เป็นเพลงซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยวครับผมก็รู้สึกเหมือนเรารู้สึกว่าตอนนี้อยากปล่อยเพลงแล้ว อยากรู้แล้วว่า feedback จะเป็นยังไงหรือว่าคนจะสนุกและชอบเพลงนี้ขนาดไหนนะครับแต่ว่าก็เต็มที่ครับเดี๋ยวเราก็ยังมีเหลือไทย MV แล้วก็เรียนเต้นอีกต่างๆก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับชื่อเพลงว่าจับครับผม อันนั้นปกหยิบป่ะ จับ
เตรียมเพลงที่เราอยากร้องในรายการแต่ว่าเราไม่ได้ร้อง
ครับผมแต่ว่าไม่ได้ร้องนะฮะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเอาซีดีเพลงอะไรครับ
ใช่ครับ ของผมเพลง I Can Breathe
ของกอล์ฟ
เอาใหม่ขอเวอร์เวอร์ขอเวอร์เวอร์
I Can Breathe ของพี่ก๊อฟพิชยะครับเพราะว่าเพลงนี้เคยได้ร้องในรอบออดิชั่นนิดนึงแต่ว่าวันนี้อยากจะมาจัดเต็มให้ทุกคน
Yes sir
ครับ
ครับ ครับของกั้งเหรอครับของกั้งมี
ใครครับ
You ครับ You ครับ
ของใครครับ
You ครับของพี่ไหมครับผมนี่กอล์ฟฮะนี่ไหมฮะ
เฮ้
เฮ้ย
ฉันดึงดูดเธอ แต่สองเรายังเปล่งแสงอันงดงามให้
เฮ้ย what's up bro?
อันนี้เป็น
กั้งชอบตื่นสายครับ ก็กลับบ้านไป ซีดีนอนน้ำลายยืด
เขาให้มาเมาส์เดอะสตาร์เขาไม่เมาส์แชมป์มาเมาส์อะไรเหรอ
กั้งเป็นคนนอนตื่นสายครับก็เรานอนด้วยกันผู้ชายนอนด้วยกัน5คนก็กั้งจะเป็นคนอาบน้ำคนสุดท้ายเกือบทุกวัน
ไม่ตลอด
คนที่ตลอดคือ
ซีดี
ยังอีกเหรอ ให้มาเมาส์แชมป์
กั้
งยังไง
มีใครอยากเมากั้งฮะ
เด็กคนนี้นอนที่เตาครับ
ไอเด็กคนนี้นอนที่เตายังไงครับ
ก็คือมันจะมีช่วงหลังๆครับช่วงที่เป็นมินิคอนเสิร์ต3คนคนละ15นาทีใช่ก็คือก่อนหน้านั้นคือน้องเขายังพยายามลุกนะแต่พอ3คนปุ๊บน้องเขาซ้อมหนักซ้อมหนักซ้อมหนักทั้ง2คนเลยครับเขาก็ยังนอนขี้เตากันแล้วคือเต้เป็นคนตื่นก่อนตื่นมากดนาฬิกาปลุกแล้วก็นอนต่อ
กดนาฬิกาปลุกกั้งด้วย
การอยู่วันหนึ่ง ที่เราตื่นมาผมก็รอพี่กั้งผมก็เป็นคนแบบประเภทเดียวกันครับขี้เซาเหมือนกันผมตื่นมาปุ๊บเฮ้ยพี่กั้งยังนอนอยู่นอนต่อ พี่กั้งไล่มาบอกว่า
แล้วกั้งก็ลุกขึ้นมา แล้วก็บอกอ้าวซีดียังนอนอยู่อ้าวนอนต่อ ไปสลับมา
จบกันทีสองคนที่อยู่ด้วยกัน
ครับก็มีอยู่คืนนึง ผมนอนอยู่แล้วกั้งนอนข้างผม แล้วผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะว่ามันทำอย่างนี้ ตื่นขึ้นมากั้งเป็นไร มันก็หลับต่อมันก็หันหน้าไปหลับเฮ้ยแล้วคุณเป็นอะไรของคุณมันนะครับ
ไม่รู้ครับ
เขาเป็นคนนอนละเมอครับ
อ๋อเหรอ
ชอบนอนละเมอครับ
ละเมอไงฮะล่าสุดที่คุณเจอคือยังไง
ผมนอนกับเขาไงฮะเตียงหนึ่งนอนกับเขาสองคนแล้วเขาก็นอนอยู่แล้วผมก็หลับแล้ว เขาก็นอนอยู่แล้วเขาก็
เฮ้ย
เขาก็ยังไม่รู้ตัวนะฮะเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เอาละ เขาก็นอนต่อตอนเช้าผมมาเล่าให้เขาฟังเขาบอกเฮ้ยผมไม่ได้ทำบอกไม่ได้ทำอะไรนะ ทำเนี่ยจับเขาพี่เนี่ย
ทีนี้ครับ
ไม่รู้เรื่องครับผมไม่รู้เรื่อง
คุณไปข้องแวะกับคนหลายคนมากเลยนะ
ได้แค่คนที่รักกัน
พอมีวันหนึ่งนอนขยับเข้ามาสิ
เฮ้ย
ไอเราก็ซีดีเรียกพี่เหรอ แต่ว่าผ่านไปก็คือหลับอยู่นะแล้วพูดต่อ
ตอนนั้นแล้วเขาพูดอะไรต่อ
ขยับเข้ามาสิ ใกล้ไปแล้วนะ
เหมือนกับเรียนร้องเพลงตอนกลางวันครับกลับบ้านดึกไปนอนอะไรเงี้ยแล้วดึกคืนนั้นเลยเขาละเมอครูครับครูอย่างนี้ผมไปผมยังเด็กอยู่
ใช่อันนี้ผมเอามาเล่าเองเอามาเล่าผมเป็นคนเอามาเล่าเอง ครูอย่าทิ้งผมไปผมยังเด็กอยู่
กั้งเหรอครับมีจะบอกว่าในบ้านนะครับพี่กั้งเขามีแฟนอยู่คนนึงนะเขาปิดอยู่เขาไม่บอกใคร หมอนข้าง นอนกอดอยู่ทุกวันขาดไม่ได้นะใครไปแย่งไม่ได้เลยนะครับต้องนอนกอดทุกวันใช่สีม่วงครับถ้าไม่ได้กอดนี่จะนอนไม่หลับ
ซีดีครับ ซีดีครับ
เอาก่อนเลยเหรอ
เอาซีดีได้แหละ ซีดีนะครับ
ครับ
พวกเราพวกพี่ๆ4คนเมื่อกี้ตอนซีดีหลับนะครับเพราะเราตั้งฉายาให้ซีดีครับ
ครับ
อันนั้นก็คือ
ซีดี3 เมตรครับ
แปลว่าอะไรไม่ได้แปลว่าซีดีหล่อ3 เมตรนะครับ
แต่แปลว่าอะไรพี่ตั้ม
คือเวลาคุยกับซีดีต้องอยู่ห่างระยะประมาณ3 เมตร
ทำไมครับพี่
เพราะว่าอะไรครับ
ไม่งั้นต้องไปหาหมอรักษาสิวแน่นอนน้ำลายกระจาย
อันนี้จริง
ใช่แต่นี่ก็เป็นเพราะว่าดัดฟัน
ใช่
เป็นเพราะดัดฟันใช่ไหม
เป็น
ครับครับครับได้ครับได้ครับเป็นว่าดัดฟันก็ได้
ช่วย
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ3 เมตรมาตอนไหนวะไม่รู้
ตอนซีดีหลับเมื่อกี้
หล่อตลอดไม่เอาหล่ออ่ะ
ไม่หล่อไง
ชีวิตจริงมันไม่ได้หล่ออะไรมากมาย
ตามไปครับ
กระลอกหน้ากระลอก
กั้งหน้ากระลอก
กั้งกระลอก
เหมือนกับคล้ายๆกับชิปมังนะครับคล้ายๆชิปมังอ่ะ
พี่กั้งชิปมัง นั่นแหละ ฟัน เอ้ยนั่นแหละเหมือนเลย
อยากใกล้อยากใกล้ซีดีดีกว่า shuffle เนี่ย5 6 7 go ขอบคุณมากครับ
หลายคนคงเห็นเหมือนกันนะฮะว่าตอนร้องเพลงทำไมกั้งกับซีดีชอบมองหน้ากันอยู่ตลอดเวลา ผมไม่เข้าใจมีส่งซิกปิ๊บปิ๊บปิ๊บอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลา กั้งเนี่ยเป็นคู่จิ้นกับซีดี
เฮ้ย
จนผมเห็นป้ายนี่ขอยืมป้ายหน่อยขอยืมหน่อย นี่โอ้โหเขาทำป้ายขึ้นมาอย่างนี้เลย กั้งซีดี คู่จิ้นกันยังไงนี่ยังไง
เกิดอะไรขึ้นในบ้านครับ
ยังไงครับ
ยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อคือเป็นแฟนคลับเขาจับจิ้นให้เรา
ใช่ครับ
ผมต้องถามแฟนคลับแล้วมันไปเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เกิดว่าเขาจิ้นกันอะไร
อยากรู้จริงๆอยากรู้มากเลยครับ
อะไรนะในน้องคนนี้
ทำไมนะ ซีดีล้มทับกั้ง ซีดีนายคิดอะไรกับกั้งหรือเปล่าไปล้มทับกั้ง
ล้มทับตอนไหนอ่ะ
ตอนเหลือ3คนบนโซฟา
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมัน
ดีมา มีใครอยากเมาส์ซีดีบ้าง
เป็นคนขี้ลืมนะฮะ
ขี้ลืม
ใครมีเหตุการณ์นะ
คู่จิ้นเขาเมาส์เอง คู่จิ้นเขาเมาส์กันเองยังไงเล่า
ออกตัวเร็วออกตัวแต่แรก
ไม่ครับคือซีดีเป็นคนขี้ลืมเพราะว่าเขาดัดฟันใช่ไหมครับแล้วก็ดัดแบบใสมันจะเป็นครอบฟันนะแล้วคือทุกคนจะเห็นว่าซีดีจะชอบถอดแล้วก็ใส่ไว้ในกระดาษทิชชู่
ถอดเหล็กถอดฟัน
ถอดเหล็กดัดฟันนะครับแล้วก็ใส่ไว้ในกระดาษทิชชู่แล้วก็ทานข้าวแล้วก็ลืมทิชชู่นั้นนะครับแล้วก็คือเขาลืมขนาดแบบว่าเอาทิ้งขยะไปแล้ว
เหล็กดัดฟัน
แล้วก็ตามหาว่าที่ครอบฟัน
จบแค่นั้นพอจบแค่นั้นพอ
จบแค่นี้พอ
ไม่ได้พี่ พอไปอยู่ในถังขยะแล้วไงต่อ
แล้วครับมีพี่ทีมงานครับทีมงานก็คือแบบเป็นพวกแม่ๆเราเนี่ยแหละครับ ก็นั่งกินข้าวด้วยแล้วนี่ มันหาย ไปหาไม่มีบนโต๊ะไม่มีครับก็คือกล่องข้าวกับกระดาษช่วยอยู่ถังขยะแล้ว
แล้วก็ตอนนั้นอีเคขาละม่วน
แม่ก็
คือแม่คิดว่าน่าจะอยู่ในนี้แน่นอน
อะไรก็อยู่ในนั้นแหละครับ
สุดท้ายก็เจอครับ
เสร็จแล้วยังไงก็มาใส่ปากต่อ
ใส่สดเดี๋ยวนั้นด้วยเหรอ
ล้างนิดนึง
ล้างนิดนึง
เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีแต่เธอ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีแต่เธอ